เอาที่หลัง
โอ้ยโฟกัสคนเห็นแน่ไอ้คนเห็นแน่ยังโฟกัสคนบ่เห็นหลาย ไม่เท่าขนาด
ตื่นแล้วตื่นตื่นมันมัน
ไม่เท่าขนาด
มันเป็นกบเลี้ยงไหมไม่กลัวคน
ไม่ชอบอะไร
เอฟซีดิ เอฟซีเพิ่นเอาว้าย
มีเรื่องเล่าอีกไหม เรื่องเล่าเช้านี้
เบิ่งสิบอกว่าลักษณะเป็นจังไดคุณสมพงษ์น่ะ
เอา สมพงษ์เอาอธิบายเอา
โอ๊ะ
โอ๊ยโอ๊ยไปซ้ำโอ๊ยสมพงษ์
ได้กินเป๊ปซี่แล้วสมพงษ์ ทำไมอ่ะ
ไหน
นี่นี่นี่คุณสมพงษ์เราจะไม่รบกวนเขานะคะนี่นี่นี่
เหรอ เออ
โอ่ง
ลักษณะมันคือ
ลักษณะมันจะตัวไม่มันจะไม่ได้อ้วนแบบนี้เด้
โอ้
จะไม่ได้ตัวอ้วนแบบนี้
มันจะดูยาวเหรอ
มันจะมันจะเป็นแบบนี้ นี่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 มันจิจอยจนสูบเลย <laughs> มึงหลังมัน สมพงษ์ สมพงษ์
โอเคแสดงว่ารู้เรื่องแล้ว เริ่มแล้วนะ
นี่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 นางขึ้นมาแล้ว นี่ย่ำหนาแล้วนั่งปอนออกมาจากน้ำมันสิเป็นจังสิ
เออ
มันสิบ่ข้างใหญ่ๆคือจังซุมนี่ซุมนี่มันสิหนาปานๆนี่มันหน้าปันหนาปานๆ
โอ้ อันนั้นมันเป็นหน้าดาราเหรอ
อีดีไปเบิ่งเบิ่งคลิปมันก็สิเป็นจังซี่ล่ะ
งงมากเลย
ด็อกเตอร์สมพงษ์ไม่รับ ไม่รับคนไข้เหรอวันนี้ สมพงษ์
อิงอยู่กับเด็กน้อยกี่ปี
เป็นคำถามแบบไหน
<laughs>
เป็นคำถามแบบไหน หมายถึงว่าสอนมาจากปีหรือว่าเด็กน้อยอายุจักขวบแล้วค่อยมาเรียนนำสิแหม
เออ เออนั่นแหละนั่นแหละสอนเด็กน้อยกี่ขวบขึ้นไป
อยู่โรงเรียนที่ที่ก่อนที่จะมาที่นี่นะ
ใช่ใช่ใช่
สี่ขวบ
สี่ขวบ ไม่เคยสอนระดับไหนบ้าง
อ๋อสอนหมดเลยมต้นมมต้นมปลายประถม
อ๋อ แล้วก็ตอนที่
แล้วล่าสุดกับอนุบาล
ตอนที่อ๋อแต่ตอนที่เราเป็นแบบนี้ก็คือมาสอนอนุบาลนี่เหรอ
เป็นบ้านี่เหรอ เป็นบ้าเหรอ
<laughs>
ไม่ได้เป็น
มันบอกกับกบไหมแต่กูคิดว่าจังไดสั่น
อีหลีได้ดิ เอ้า
เออมันไม่
แต่ยังบอกกับหมาเอา
โอ้ ไม่หรอกนะ คือบางทีน่ะหมาน่ะมันจะมีแบบว่า
มีตอบโต้เป็นบอมีปฏิสัมพันธ์บอ
มันยังแบบ ไม่ตอบโต้ได้นะ แต่กบเนี่ยมันมนุษยสัมพันธ์แบบไหนกบเนี่ยไม่เคยเห็นใครสอนกบเลยนะ
มันเป็นการ สนทนาทางเดียว
อ๋อเหรอ เอา
มันเป็นการสนทนาทางเดียว
ขอทฤษฎีหน่อยได้ไหม
คือบอกอยู่ทางเดียวนะฉันนักควาหน่อยนึง
อ่ะ มันเหมือนพูดกับเด็กอนุบาล ใช่ไหม
บอกเองหรือว่าตอบโต้เด้
เอาตอบโต้เด็กอนุบาลจะ
อะไร
คล้ายๆกับโด้ก็คือตอบโต้อยู่แต่ว่าอาจจะไม่รู้เรื่อง
ไม่ค่อยรู้เรื่อง
เออไม่รู้เรื่องอาจจะตอบโต้ไม่รู้เรื่องแต่กบนี่คือ
อ่า ไม่รู้เรื่องนะ
โอโอเครู้เรื่องก็ได้อ่ะ
ไม่รู้เรื่อง เขาก็ใช้ชีวิตของเขา
โอเค
เป็นยังอ่ะนี่เห็นบอกเขาไปถ่ายกินเป๊ปซี่ที่เขาเทลงไปให้
เอาเลย
<laughs> เอาพี่ละหน่อยอะไรไหนเอานั่นน่ะ มันอยู่หน้าขวดเป๊ปซี่ยี่ลีน่ะ
เออเอาเอาสงสัยสปอนเซอร์เป๊ปซี่ต้องเข้าสาวน้อยแล้วแหละ
บอกเขาโบดสมพงษ์
นั่นแหละเข้าสาวน้อยแล้วก็เอาสมพงษ์เป็นพรีเซนเตอร์
เอาเหรอห้าหอดมือเขาท้ายเอาหาเราบ่พอดิบัดนี้
เอาก็มานำหาเราตัวลักษณะเราก็รู้อยู่แหม
เอ้ย
คันนำหาเราบ่พ้อก็แสดงว่าเราติดเบ็ดเท่านั้นล่ะ
ไอ้เฮ็ดใส่เบ็ดทีนี้เนาะ
แต่แต่เนี่ยหน้าวางไข่แล้วนะเนี่ย เดี๋ยวกบก็จะวางไข่แล้วนะเนี่ย นี่ฝนตกนี่กบก็สิคุ้มเสื้อกันแล้ว
อืม เพราะว่าคันมันถือไว้มันก็สิหลายโพดเนาะ
อิหยัง
ใคร
โอ้ย เออเนาะ
ควรจะวางไว้
สอนเด็กน้อยมันทำให้เราแบบหนักอยู่นะเนาะ ดีนะ พี่ไม่เรียนประถมวัยเนาะ จริง ๆ ดีแล้ว
หนูก็บ่ได้เรียนเด้ประถมวัยแต่ว่าอาการจั่งซี้บ่
เอหลี นั่นเห็นไหมล่ะ เนี่ยมันรู้เรื่องแล้วเนี่ย โด
ยังมันยังไม่ได้อะไรเลย
ไปคุบสมพงษ์สิพูนลงไปหาสมพงษ์เดี๋ยวนี้ นั่นเห็นไหมเห็นกำลังเบิ่งแล้ว
คือบ่เอาลำยองนี่ก่อน
นี่เอาอีลำยองนี่ ไปลงไปหามัน ไป
บ่มันบ่รู้เรื่อง
รู้ไปลงไป
อิหยังวะ
ไม่ใช่ลงไปคือว่าลงไป บักโจ
อิหยัง
มึงอย่าขายหน้ากูเด้อ
อิหยังบัดโอ๊ยอิหยัง
โอ้ย มันเปื้อน
อันมันน้อยนั่นละมันมาสู้กันใส่ขี้ตมเนี่ยนะเป็นหยังบัดนี้โอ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 ้
อย่าขายหน้ากูนะ นั่นเด้นั่นเด้เห็นไหมมันรู้เรื่องนะ
มันยังหาไม่เจอเลยเมื่อกี้เนี่ย
เขามุดหนีเราตัว
เอาพวกเขาบ่หมดนี่แม่โดนี่แม่นี่แม่
แต่ดีเนาะ มีแนวหยอกแล้ว อุ้ยอันนี้ตกลงไปอ่ะ โด เอาแก้วน้ำขึ้นมาหน่อยโด
โอ้เราอาจจะขาบได้ก็ได้ดูซิแกจะทำยังไง
มันหยอกมันหยอกคือหมาไม่กินกบไง
มันมันหยอกไม่เป็นน่ะ คันมันหยอกนี่กบต้องเล่นน้ำมันจังสิม่วนคันกบเล่นน้ำหมานี่ได้คอนเทนต์เลยเด้แปลว่าโดดใส่กันเลย
สอนปฐมวัยที่สุดท้ายเลยเหรออ่า
ก่อนจะมาสอนประถมวัยกับ
ก่อนปฐมวัยนี่เป็นปไหน
ก็ประถมวัยเป็นเป็นเป็นประถมตั้งแต่ปสามสี่ห้าหก
พี่จำได้ว่าตอนพี่อยู่ปหกกับปสี่นี่ดื้อมากเลยนะ
เหรอ
แล้วเด็กน้อยทุกวันนี้มันดื้อไหม
มันมันบ่เอิ้นว่าดื้อมันเป็นความซนตามวัยของเขา
หนีเรียนไหม
ไม่มีไม่มีหนีเรียน
โอ้ยสมัยพี่หนีเรียนนะ เข้าป่าบักทันหลังโรงเรียนนะ ไปหาลากบักทันไม่อย่านอมนะ
คุณครูไม่ถือแส้ไล่นำก้นเหมือนสมัยก่อนครูเพิ่น
ถือนะ ถือนะ
เพิ่นถือแส้อีหลีเดะสมัยแต่กี้
ถือนะแต่ว่า ครูก็คือครูผู้หญิงไง ใส่กระโปรงสั้นไง แล้วทีเนี้ยข้ามน้ำบักจักไม่ได้ไง
แล่นนำบ่ทันว่าดอก
ใช่ มันจะเป็นน้ำบักจักตรงป่ากล้วยน่ะ ข้ามไปไม่ได้ไง
ปื๊ดดื้อมากเลยนะพี่
จริงๆบัดนี้ <coughs> เด็กแนวเด็กแนวหน่อยผู้ชายเนาะส่วนหน่อยผู้ชายเนาะตะกี้แนวหน่อยผู้ชายเข้าป่าสวนแม่ยายไข่มันสิมีซุ่มป่าดงห่างสิมีห้างมิม
สวนยายไข่นี่คืออยู่หลังโรงเรียนบ่
สวนแม่ยายไข่อยู่หลังโรงเรียนกับต้นมะขามใหญ่ตะกี้นั่นสิเอาสู่ฟังแม่ยายไข่นี่จ้างไปขึ้นมะขามน้อยเราสิเอาลงมาขายเราสิมาดองมันมะขามน้อยมาดอง
ต้นอยู่ต้นมะขามใหญ่แล้วล่ะ
เป็นต้นมะขามใหญ่มันสิมีมะขามน้อย
อ๋อ
เราจะมามันก็บ่เป็นมะขามน้อยดอกกับมะขามแบบ
มันก็
โตเต็มวัยนี่แหละแล้วก็เอาลงมาดองแหม
อ๋อ
<laughs> ก็เอาลงมาดองแหม
มะขามบ่ทันนั่น
จ้างห้าบาท
ห้าบาท
เงินห้าบาท
ขึ้นเบิดต้น
ดีใจแห้งได้ดีใจเงินห้าบาทตะกี้มันซื้อได้หลายอย่างนะเงินบาทหนึ่งมันก็ซื้อขนมได้หลายได้ได้สองได้ห่อหนึ่ง
ก๋วยเตี๋ยวถ้วยละสิบบาทเนาะแต่กี้
รุ่นพี่ถ้วยละห้าบาท
เหรอคะ
เออครับเอาครับตำบักหุ่งห้าบาทโอ้ตำบักหุ่งสามบาทห้าบาทก๋วยเตี๋ยวนี่ห้าบาทเจ็ดบาทบ่มีสิบบาท
นมอยู่ทันได้มีสิบบาท
พิเศษเจ็ดบาท
พิเศษเจ็ดบาท
ห้าบาทนี่แต่เจ้าของคนกินบ่หลายก็กินเทื่อละห้าบาทจังซี้นะ
กินห้าบาท ได้เงินห้าบาท
ได้
โอ้ ได้ก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งพู้นเดะนั่น
ได้เงินไปโรงเรียนบ่ห่าห่าลางมื้อก็สิบบาท
บักขาม
<coughs> ห่าลางมื้อก็สิบบาทห่าลางมื้อก็แปดบาทห่าลางมื้อก็เจ็ดบาทแล้วแต่แล้วแต่มื้อแล้วแต่มื้อแม่น
แล้วแต่มื้อเพิ่นสิมีเงินเหรียญให้เราจักบาท
แล้วแต่มื้อเพิ่นสิมีเงินเหรียญให้เราจักบาทห่าลางเทื่อก็อั่นบ่พอดอกไปพ้อพ่อใหญ่อยู่กลางบ้านก็ไปขอเลาตื่มเลาก็ให้
<laughs> คืออีพ่ออีแม่ให้มาแต่เรือนแล้วเดะ
ห้าบาท แม่น
ไปพ้อพ่อใหญ่อีก
กับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ล่ะเอิ้นเลาพ่อเอิ้นเลาแม่สรุปใครสัมภาษณ์ใครเนี่ย
เอาบ่บ่หันบ่บ่ทันจบเดะเนี่ยไงบอกว่าคุณครูใส่กระโปรงสั้นๆแล้วขวมนะบ่จับมาบ่ได้
เหรอ โอ้ เออทุกวันนี้ใส่สั้นไหม
ไม่นะ
แล้วแต่เหรอ
ไม่ไม่
ก็ไม่สั้นหรอกก็ประมาณหัวเข่านี่แหละ
บ่บ่หมายความว่าเพิ่นนั่นกระโปรงเพิ่นสิสิแคบนะเพิ่นสิเพิ่นสิ
เออกระโปรงแคบกระโปรงแคบเพิ่นเพิ่นนำเราบ่ทันดอกแม่นเพิ่นนำเราบ่ทัน
ก้าวขาขวม เพิ่นเราเป็นเด็กน้อยผู้ชายแล่นลิดๆๆๆ
แม่น แล่นพู้นบัดนี้จั่งเล่นบักเล่นบักบุกกันโยนขี้ดินข้ามโอ๊ย
มันแม่นม่วนหลายเนาะ
ม่วนอีหลีแต่สมัยมันเด็กน้อยมันม่วนม่วน
ม่วน
ใหญ่ขึ้นยังบ่แต่กี้เป็นเด็กน้อยผู้ชายบ่ได้คิดว่าใหญ่ขึ้นสิเป็นเด็กน้อยผู้หญิงซ้ำใหญ่ขึ้นมาเป็นผู้หญิงซ้ำจักเป็นแนวใด
โด
อีหลี
จัดการ
โอ๊ยนี่เด้
โดเก็บกบเบิดแล้ว
เด็กน้อยผู้หญิง
อิหยังพากันนั่ง
นั่งสัมภาษณ์กบ
โก้วักบากโก้
เขาขึ้นมาอาบแดด ไล่เขาลงน้ำเบิดแล้ว
ความสุขของโด่ เราได้กับอะไรกับ อี พี เก้าเนี่ย
เราได้ลักษณะของสมพงษ์
นะ
แม่น ดอกเตอร์สมพงษ์เป็นผู้จั่งใด
เออ
พี่ไปคือบ่มา
อ๋อ ไปไปฉีดยา
ไปบอกว่าไปบอกว่า ฮะ ดอกเตอร์สมพงษ์คือใคร เหรอ เพิ่นมาบ้านบ่
เออ
แล้วแล้วจั่งใดต้องไปเจอเหรอ
เออเออเออ
แบบเป็นหยังทุกคนทุกคนต้องพูดถึงดอกเตอร์สมพงษ์คือ
ฮะ
ควรเราควรจะไปเจอเพิ่นเหรอ แล้วขึ้นต้นด้วยคำว่าด็อกเตอร์พี่ไปก็แล้วแล้วแล้วเพิ่นจอยบ่เพิ่นเพิ่นจอยกับเราบ่
เออเออเออ โอ้โห มันถามหาจอยอีกแล้วนะอีปาย
แบบว่า เก่งไงคือคันตัวด็อกเตอร์นี่คือพี่ปายเก่งละก็อยากให้มาเจอ
เออ เออ สรุปแล้วคือดรสมพงษ์นะฮะ พี่น้อง อี พี เก่าเฮาลากันไปก่อนพอกัน อี พี หน้าครับ